ทุกคนตอนนี้นะคะ แขกำลังจะนั่งรถไฟเพื่อที่จะไปที่อย่างบาเดนเพื่อที่จะไปทำงาน1วันที่สวิตวันนี้นะคะ แขไม่ได้มาทำงานเป็นไกด์แขไม่ได้ทำงานไปรับลูกค้า แต่วันนี้แขจะไปเป็นแม่ค้า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า1วันของแขกับการเป็นแม่ค้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างลุย ถึงสถานีรถไฟที่บาเดนแล้วค่ะ แล้ววันนี้ฝนตกหนักมากปะเดี๋ยวไปดูงานแฟร์กัน วิ่ง วินาทีฉิวเฉียด ถึงบัตรพอดีค่ะทุกคน เปเวอร์หมดแรง มันเจ๋งมากเลยพอวิ่งมาปุ๊บนะคะ บัตรเขาเปิดให้พอดีเลยโคตรดี มาถึงสถานีรถบัสค่ะ เราจอดอยู่ที่สถานีบรุกเกอร์สตราชนะงานเข้าแล้วทุกคนตอนนี้แขมาถึงงานไทยแล้วนะคะ ปรากฏว่าอันนี้มันเป็นงานกลางแจ้งค่ะ แล้ววันนี้ฝนตก โอ้ my god แล้วลองดู นี่ เป็นงานกลางแจ้งนะคะ แล้วฝนตกพอดีเลย ทุกคน สรุปมันเป็นงานที่สู้ชีวิตมาก เพราะว่า ฝนตกทั้งวัน วันนี้มาเป็นแม่ค้าวันแรกก็ฝนตกเละเทะมาก เดี๋ยวไปดูสภาพกันน้อย โอ้ยแค่คิดก็ สู้ๆเว้ย
เจอกันลูกตังเกอร์105 บาทนี่ได้ปีหนึ่งปีละครั้งนะ
รับอะไรคะ คนไม่มีเลยค่ะทุกคนคือน้อยมากเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเป็นแม่ค้าเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอย่างพวกนี้นะคะ ค่าเช่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 วันเนี่ย750ก็ตกวันละเกือบ 10,000 บาทเลยลองคิดดูดิวันนี้นะคะ ลูกค้ายังไม่มาเลยอาจจะมาตอนเย็นๆนะคะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วก็ยังไม่เลิกงานเดี๋ยวเราไปรอดูดีกว่าว่าตอนเย็นๆเนี่ยจะมีคนเยอะไหมนี่คือร้านขนมที่แขทำอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ที่ขายเนี่ยจะมีขนมบ้าบิ่น แล้วก็มีขนมชั้น นี่นะคะ ขนมชั้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขนมชั้นแล้วก็เป็นขนมใบเตยแบบนี้นะคะ ก็น่าอร่อยมากค่ะ แล้วก็มี ปอเปี๊ยะลาวาตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองไปอย่างละนิดละอันละค่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้เราจะขายหมดหรือเปล่านะลุยหน่อยค่ะ ไปแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้ว เจอกันค่ะ เขาบอกว่าเจอแขใน TikTok ดีใจจังเลยมางานนี้นะคะ มีคนจำแขได้เยอะมากๆ แสดงว่า เอ้ย คลิปเราก็ปังอยู่นะทุกคนเย้ ฝนตกแล้ว อันนี้คือข้าวราดแกงในตำนานนะคะสองผัวเมียข้าวราดแกง ไม่ว่าจะมีงานที่ไหนนะคะ คุณพี่เนี่ยเขาก็จะตามไปขายทุกที่เลยอาหารน่ากินมาก ใครอยู่สวิตนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะคะ
เขามี food truck ด้วยเนี่ยที่อยู่เนี่ย
Food truck เหรอคะ นี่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  food truck นี่ค่ะ พูดง่าย ๆ ว่าเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ ทุกคน น่ารักมากเลย นี่อาหาร ฝนตก ทุกคนตอนนี้ไม่มีคนเลย เพราะว่าฝนตกค่ะ มันไม่ง่ายเลยนะทุกคนจะเป็นแม่ค้าที่นี่
วันนี้แขทำงานแค่4ชั่วโมงแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ จริงๆตั้งใจจะมาทำงาน8ชั่วโมงแต่ว่าคนมันน้อยมากๆค่ะ แขก็เลยเอาเวลาที่เหลือนะคะ ไปทำคลิปต่อค่ะ มาทั้งทีต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นพี่ๆคนไทยเขาก็มาฉลองดื่มเบียร์กัน อันนี้เป็นซุ้มเบียร์ที่อยู่ตรงนี้ นี่ ร้านอาหาร คนไม่เยอะเลย คนน้อยมาก
คนไม่รู้น้อง
แขพาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ไปติดตามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่สวิตก็มีเบียร์สิงห์กินนะคะทุกคน
อย่าเข้าไปหา ยังคนเขา ก็กลายสู
ไทยวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเรามีอะไรบ้าง อาหารทะเล น่ากินมาก มะเขือ อันนี้ตุมแปะเลตมแปะลาลาเลตมแปะลาลาเลเฮ้ยมะละกอ รอให้มันเรียงไก่ย่างก็มีค่ะทุก ไก่ย่างวิเชียรบุรี ก๋วยเตี๋ยวก็มี ปลายาปลาลุง ก๋วยเตี๋ยวก็มี มีทุกอย่างค่ะ งานนี้ต้องมาค่ะทุกคน ลุย คนงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย
ไปทำ